เออแต่เดียวให้
ไหนแม่ขอดูซิ ทำอะไรครับ
Go to the work. To the work.
จับได้ค่าหนังค่าเขาเลยค่ะพี่น้องค่ะน้องช่อนเนาะค่ะลูกไส้หลาน้องพิมมีกะเข้าสวนผักแต่เช้าๆกับแม่จ้ะพี่น้องค่ะเพอแป๊บเดียวเนาะค่ะกะไปลักเก็บกินถั่วลันเตาสดๆค่ะพี่น้องค่ะรสชาติออกหวานๆเนาะจ้าน้องช่อนกะมักกินค่ะฤดูการเก็บหน่อไม้สดๆเนาะค่ะกะผ่านพ้นไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเก็บสดๆแบบนี้ปีละเทื่อเนาะจ้านอกจากนี้แล้วนะคะ ชีวิตในชนบทอเมริกาพี่น้องก็จะได้เห็นบรรยากาศการปลูกผักเนาะจ้าผักสวนครัวสดๆปลอดสารพิษนะคะสวนผักหลังบ้านของน้องพิมมี่เนาะจ้าพี่น้องค่ะปลูกหลายอย่างหลายแนวจ้าช่วงนี้เนาะค่ะปลูกไว้หลายๆถนอมอาหารไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า น้องพิมมี่ก็สิมาอัปเดตนะคะสวนผักให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะว่าปลูกผักหยังแน่เนาะจ้าสำหรับแถวแรกนะคะ แถวนี้ก็สิเป็นถั่วลันเตาจ้าสำหรับถั่วลันเตาเนาะค่ะกับปลูกได้เฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่อากาศยังหนาวเย็นอยู่เนาะจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เขาก็สิเบิดไปเนาะจ้าผักสลัดก็คือกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้องพิมมี่ก็โละแปลงนะคะแล้วก็ปลูกผักชนิดอื่นต่อไปจ้า แปลงต่อมาเนาะค่ะก็เป็นพวกผักกาดเขียวปีค่ะพี่น้องคะแล้วก็เป็น ผักกวางตุ้งนะคะทางนี้เนาะจ้า ผักกาดเขียวปีผักกวางตุ้งจ้ะพี่น้องคะผักชีก็มีค่ะ ผักชีลาวบ้านเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่ก็ได้ปลูกหลายอย่างเนาะจ้าเดี๋ยวก็เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ ผักบุ้งจ้า หญ้าเกิดแข่งกันกับผักบุ้งขนาดเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็น ผักกะหล่ำจ้ะพี่น้องคะ บักพริกก็มีค่ะ พริกกะกำลังออกดอกเนาะค่ะ ต่อมาก็เป็นกะเพราค่ะ โอ้ยหลายแฮงพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ หอมชนิดนี้ก็ ปลูกไว้ถ้ากินหัวเนาะจ้ะพี่น้องคะหัวหอมสีแดงๆหัวใหญ่ๆเนาะจ้ะ แล้วก็ถั่วค่ะ เป็นถั่วแขกนะคะ ของฝรั่งเนาะจ้ะเฮากะสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดดองจ้ะ ดองถั่วนะคะ แล้วก็ เป็น ต้นกระเจี๊ยบนะคะกะงอกแหน่บ่ทันงอกแหน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะทันได้ออกนะคะ ต่อมาก็เป็นโหระพาจ้ะ บ่ทันได้งามปานใดนะคะ แล้วก็เป็น ถั่วฝักยาวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สายพันธุ์มาจากอุบลราชธานีเนาะค่ะ จั่งใดกะจั่งเบิ่งนำกันว่าสิได้กินหมากบ่เนาะค่ะ ต่อมาก็เป็นแตงกวาค่ะพี่น้องค่ะ ที่ซักไม้ไว้นี่แม่นเบิดเลยจ้ากะสิทำการดองนะคะ ดองแตงกวาจ้า และก็ มะเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศนะคะ ผักอีตูเฮาปีนี้กะบ่งามปานใดจ้าแต่ว่าเดี๋ยว วิธีนะคะกะใส่ไข่ใส่ หยังให้เขาบำรุงไปเนาะจ้า ดอกไม้ นะคะ แปลงดอกไม้ของพ่อบ้านเนาะจ้า แล้วก็เป็นมะเขือจ้ะ มะเขือฝรั่งนะคะ นอกนั้นก็สิเป็น หัวมันฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ บวบฝรั่งเนาะจ้าหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้อง จั่งสิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ นอกจากสิปลูกผักสวนครัวแล้วเนาะค่ะน้องพิมมี่ก็ยังได้ทำการเลี้ยงไก่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็ได้เฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งหลายวิดีโอแล้วเนาะจ้าตั้งแต่ซื้อมาแบเบาะค่ะพี่น้องค่ะเวลาผ่านไปเนาะค่ะน้องไก่ก็เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วเนาะจ้าเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนเนาะค่ะเขาก็สิได้เวลาออกไข่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็ต้องนะคะ ช่วงนี้บำรุงเขาหลายๆจ้ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นหัวอาหารไก่นะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาออกไปกินหญ้าทางนอกนำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็กำลังงามๆเลยแหละจ้าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งวิถีชีวิตในชนบทอเมริกาของน้องพิมมี่กับครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะที่ได้อาศัยอยู่ในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะ
นี่ก็
ที่มีสภาพแวดล้อมคือจังอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอขำๆค่ะ จากน้องชอนค่ะ
You see, you too.
Okay. Ready?
Go!
Go!
One, two, three, chicken, go!
Good job. Good boy. จังใดนะคะกะฝากติดตามผลงานนะคะของน้องชอนนำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะกะน้องพิมมี่กะกำลังนะคะหัดน้องเฮ็ดวิดีโอไปนำกันเนาะจ้าเพิ่มความสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำเนาะจ้าแล้วมื้อนี้นะคะกะได้พากันมาเก็บถั่วลันเตาจ้ะพี่น้องค่ะอาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนื่องจากอุณหภูมิกะเริ่มอุ่นขึ้นร้อนขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องค่ะซึ่งผักชนิดนี้เขาก็สิมักความหนาวเย็นเนาะจ้าเบิดไปแล้วนะคะน้องพิมมี่ก็สิปลูกผักชนิดอื่นจ้ะพี่น้องค่ะซึ่งกะถือว่านะคะถั่วลันเต่านี่มีรสชาติออกหวานและก็กรอบจ้ะพี่น้องค่ะน้องช่อนนะคะกะเข้ามาเก็บกินเล่นตั้งแต่เช้าๆทุกๆมื้อเลยล่ะค่ะฤดูการเฮ็ดสวนผักอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะมีปีละเทื่อเนาะจ้าน้องพิมมี่กะสิฟ้าวกอบโกยนะคะ ความสุขหม่องนี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวผ่าน สามเดือนห้าเดือนไปเนาะค่ะกะสิเข้าสู่ฤดูหนาวอีกแล้วจ้ะพี่น้องค่ะกะช่วงนี้นะคะมีหยังกะฟ้าวปลูกจ้าปลูกไว้หลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะถนอมอาหารไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะอีกคือเก่านั่นล่ะจ้า
What are they? They're hiding.
ไหนแม่ขอดูสิ
Look out there.
โอ้โห ได้เยอะเลยลูก ทำเมนูอะไรดีคะ
It's stopping.
เอา กราบขอบพระคุณเอื้อยอายเฮาสุขุสุคนค่ะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานกับครอบครัวเนาะจ้านำเสนอชีวิตในชนบทอเมริกาจากรัฐเวสต์เวอร์จิเนียเนาะจ้าจังใดนะคะกะติดตามกันเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะบรรยากาศการใช้ชีวิตในชนบทอเมริกา กับน้องพิมมี่ศรีอีสาน คนนครพนมบ้านเฮานั่นเองค่ะ
สำหรับ
วิดีโอนี้กะสิลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าอวยพรให้เอื้อยอายเฮาสุขุสุคน อยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันหลายๆเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ